เอาเอาซ้ำถามไหม ถามยืมกำ กูมาหำสอง บอกบอกกูก็กูก็เมีย ตายนะ อ่าอยู่ก็เป็น เอออันนั้นเป็นแม่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G โฟร์ Sport on Tour นะ ตอนนี้ผมอยู่ตีนี่ครับ แปลงพักหรือลานกิจกรรม G โฟร์ Music Sport ในอนาคตนั่นเองครับ ภารกิจวันนี้ของผม จะได้ปาละออนกลุ่ม G โฟร์ ฟุตบอลของเขานะ สมาชิก G โฟร์ ฟุตบอลของเขา ไปทำ challenge ที่สองนะ หลังจากที่เดือนแล้วนี่เขาได้ทำ challenge แรกคือปั่นจักรยานไป แอลเล่นฟุตบอล ตีโรงเรียนบ้านสันต้นม่วงครับ แล้วก็วันนั้นนี่เขาได้ร่วมกิจกรรมกับอัน เอส ที เอ็ม Academy ตัวเองก็ โค้ชเก่งก็ได้ต้อนรับหมู่เฮาเป็นอย่างดีครับ กับผ่านพ้นไปแล้วหนึ่งสนามนะฮะ แล้วก็ภารกิจในครั้งนั้นผมก็ได้ฮือโจทย์ของน้องๆฮือเก็บผักบุ้งเอาไปขายคนละสองมัดมัดละสามบาทเพื่อที่จะนำเอาเงินจากการขายผักบุ้งมาซื้อลูกฟุตบอลเอาไว้เล่นกันนะฮะ ซึ่งเด็กๆก็ทำภารกิจได้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็เขาก็ได้ผลตอบรับจากผู้ปกครอง เกินคาดครับเขาได้ลูกฟุตบอลใหม่มาหนึ่งลูกจากอันคุณพ่อน้อง Google ตัวแล้วก็ มีเด็กๆก็เก็บกาขนมขนมมาหอมเพื่อจะเอามาเป็นทุนสำหรับซื้อลูกฟุตบอลตัว ตรงนี้ จี โฟ ก็เลยมีไอเดียต่อยอดจากอันการตอบรับของผู้ปกครองมาว่า ต่อไปธรรมเนียมปฏิบัติของ กิจกรรม challenge ของเขาเดือนละหนึ่งครั้ง จำนวนทั้งหมดสิบแปดเดือนนะฮะ เป็นอย่างมาก ในการเยือนสิบ สิบแปดโรงเรียนในอำเภอแม่ใจ ก็เขาจะมีการ ระดม ทุนจากการขายผักบุ้งนะฮะ เขาจะมีการปลูกผักบุ้งขายและเพื่อซื้อลูกซื้อลูกฟุตบอลไป เขาไปเยือนสนามไหนเขาจะเอาลูกฟุตบอลหนึ่งลูกไป มอบให้กับอันน้องๆนักเรียนโรงเรียนสนามที่เขาไป ใจในการทำกิจกรรมตัวนะเพราะฉะนั้น เริ่มแรกเดิมทีนี่สนามจากสันต้นม่วงโค้ชเก่งนี่ต้องรอน้อยนะครับต้องรอให้ครบสิบสองเอ้ยสิบแปดสนามสนามที่สิบแปดปุ๊บเขาจะขายผักบุ้งซื้อลูกฟุตบอลมาให้สันต้นม่วงซึ่งเป็นสนามแรกนะฮะก็ เอ่อจริงๆแล้ววันนี้โค้ชเก่งตั้งใจจะไปแอวบ้านดงบุญนาคกับเฮาตัวนะสนามที่สองเนี่ยแต่ปรากฏว่ามีภารกิจในการแข่งขันทำแล้วนะฮะปีกตัวบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างครับเดี๋ยวเอาไว้ สนามโรงเรียนอื่นๆเดี๋ยวโค้ชเก่งคงจะมารวมกับเฮาอย่างแน่นอนนะฮะ อ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาพบปะกับน้องๆสักหน่อยวันนี้นะครับผมเปลี่ยนแผนครับตอนแรกผมนัดเด็กๆว่าจะมาเจอกันตีอ่าแปลงผักแต่นี่ครับแดดฮ้อนมากบ่มีห่มเลยนะฮะตอนนี้ผักขี้เหล็กก็เริ่มแห้งตัวแล้วก็ อ่ามีพี่น้อง ชาวบ้าน มาเก็บผักขี้เหล็กกันนะฮะก็ ไล่หานกิ่งผักขี้เหล็กจนบ่มีโฮมมืออยู่แล้วฮะตอนนี้ก็เลย ดูร้อนๆผมก็เลยมาติดต่อประสานงาน กับนี่ครับ ร้านกาแฟนะฮะหิมหนองนะฮะ อ่าพี่แบงค์นะพี่แบงค์หรือน้องแบงค์มาพูดแล้วครับเจ้าของร้านก็อนุเคราะห์เรื่องสถานที่ให้ละออนได้มานั่งห่มๆมา ล้อเพื่อจะเดินทางกันตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนิดๆละเดี๋ยวเขาจะล่อหมุนแล้วฮะสมาชิกคนไหนบ่ได้มาถึง ตีนัดพบเตี่ยเขาก็จะไปก่อนละแต่ตอนนี้เขามา ตักทายละออนน้อยสวัสดีครับคุณยายครับย่าหรือยายก่อนนี่
ยาย
อ่าคุณยาย เป็นไงครับวันนี้มาส่งใหม่ครับนี่
มาส่งพี่แต้มค่ะกับผู้กัน
พี่ นะพี่แต้มสวัสดีครับพี่แต้มนี่น้องแต้ม ใส่เสื้อสีส้มของเราด้วยแล้วผู้กันไปไปลงหน้าแล้วนะครับเนาะ
ไปกับตาแล้ว
ไปกับตา อ่า สำหรับไข่ตีปันรถทีบบ่ได้หรือมันไกลเกินไปนี่เขาก็จะให้ผู้ปกครองไปส่งนะฮะ อ่าย้ายชื่ออย่างก็ครับ
ชื่อหมิวเจ้า
คือหมิวนะครับอ่าแต่ว่านี่
เจ้า
ผมได้รับ การสนับสนุนจากน้องผู้กันมาหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวให้คุณยายเล่าสักหน่อยว่า เกิดเหตุการณ์อย่างขึ้นครับตีแต่ว่าเอาตังค์มาให้ผมร้อยหนึ่งเนี่ย
แกเก็บสตังค์เจ้าแล้วแกแค่กระปุกถามว่าเอาไปไหนเขาบอกว่าจะมาซื้อฟุตบอลครับ
อืม <laughs> นี่เก็บแค่เอากระปุกเลยนะครับเนาะอ่า
จะมาซื้อฟุตบอล
ครับ นี่โอ้นี่ดีใจเลยนะครับนี่เห็นเด็กๆคือความสำคัญสำหรับการอัน เขาเรียกว่าเสียสละแล้วก็มาช่วย สนับสนุนกิจกรรมกันนะครับอ่าต้องขอขอบคุณคุณยายแล้วก็
ค่ะ
น้องผู้กันตัวนะฮะ
ค่ะ
อ่าน้องแต้มมีส่วนหอมกระปุกด้วยก่อน
ยัง
ยัง <laughs> นี่เป็นพี่สาวของผู้กันนะ
พี่สาวผู้กัน
พี่สาวอ่า เออโอเคแล้วก็ อ่า ต้องขอบคุณนี่ ผู้ปกครองของน้อง Google อีกหนึ่งคนนะครับป่อบริจาคลูกฟุตบอลมาหนึ่งแกนอ่ะตบมือ Google อ่า
ปล่อยครับ
เดี๋ยววันนี้ลูกฟุตบอลตีป่อซื้อมาให้ครูครู จะให้เขาเป็นตัวแทนมอบให้กับ เพื่อนเพื่อนโรงเรียนดงบุญนาค
หมอน้องน้อยหนาวไหน
โอเคก็ โอเคนะอ่านี่ครู
อ้อย
เอามาแล้วนะนี่เอามาตัวแล้ว นี่
ตามตบหยิบ
อ่าแนะนำตัวหน่อยว่ามีไพ่บ้างเนี่ยไพ่บ้างเนี่ยอ่าเริ่มจากน้องแต้มก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
ชื่อจริง
ชื่อนัชนันรักป่าค่ะ
อายุ
กลาง
อายุสิบเอ็ดปีค่ะ
เยี่ยมอ่าต่อไปครับผู้รักษาประตูเรา
ตินนี่
กับคุณชัยวงศ์ครับ อายุสิบเอ็ดครับ
อ่าน้องตินนะฮะอันนี้กำลังปั้นนี่เป็นโกมือหนึ่งของเขานะฮะ อ่าเขาคือเล่นมือเดียวนะ ห้ามบอลนะมือหนึ่งปอสองมือห้ามเล่น <laughs> โอเคก็ เอายอมหมดเนาะนี่สุดยอดเลย super save หลายลูกนะครับอ่าต่อไปครับ
ชื่อณัฐนนท์ชัยพรหมครับ อายุสิบสามปีครับ
อ่าชื่อเล่นชื่อ
แน็กครับ
อ่าเน็กอ๋อเน็กนะครูห้องเน็ตเน็ตตลอดเน็กเนาะอ่า
น้องน้อยไหนหนาว
สำหรับน้องเน็กนี่ผมแต่งตั้งให้เป็น staff นะฮะผู้ช่วยโค้ชละนะโอเคก็ตำแหน่งนี้
สิบสี่แล้วกันแหละ
อ่า
สิบสี่แล้ว
สิบสี่แล้ว
สิบสามคือสิบสี่ อ่าต่อไปครับ
ชื่อปองคุณชัยพงศ์ครับ
อายุ
สิบ
สิบสองแหนสิบแล้วก็สองที่หลังเนาะ
เซ็นไปแล้วคิวอายุเซ็นไปแล้ว
อ่า Google แนะนำชื่อจริงนะครับ
สุธิพัฒน์ป่าเงินครับ
อะไรเนาะ
สุธิพัฒน์ป่าเงินครับ อายุสิบเอ็ดครับ
อายุสิบเอ็ดนะน้อง Google ต่อไปครับ
ครับศิลปินจากไม่ใช่ศิลปินจันคำครับ จือเล่นถามอายุสิบครับ
อ่า ชื่อเล่นชื่อถาม
ครับ
อ่าชื่อจริงชื่อ
ไทยครับ
ชื่อจริงชื่อ
ศิลปินจันคำ
สุรวิทย์
ศิลวิทย์
ศิลวิทย์จันคำอ่าต่อไปครับมา โอ้มาแล้วน้องดิว อ่า อ่าแนะนำตัวก่อน
ครับ
อ่าอ่า
ดาวหมวกลาย
ถามแนะนำตัวแล้วเขา
ดาวหมวกลาย
พลังครับ
ดาวหมวกลาย
พัทรกิจสยาม
ชื่ออะไร
พัทรกิจสยามครับ
พัทรกิจ แซ่ย่างโอเคหรือชื่อเล่นคือ
พลังครับ
พลัง
จอมพลัง
จอมพลัง อ่าต่อไปครับ
ชื่อลักกิเทพภูกินหอมครับ
ชื่อเล่น
ไอคิวครับ
ไอ คิว อ่าต่อไปครับ
ชื่อราชนนท์ทรานครับ
ชื่อเล่น
ชื่อมีนครับ
อายุ
สิบสองปีครับ
อ่า ครับ ลงบุญนาครับ อ่าตัวบุญนาครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวดูแลให้ครับผมอ่า อ่าต่อไปคนสุดท้ายมาถึงล่าสุดโอ้โหเกือบจะไม่ทันเพื่อนละแนะนำตัวหน่อย
ชื่ออย่างครับ
ชื่อเด็กชายอิสระแอแสงครับ
มองในหนาว
ชื่อเล่นชื่อดิวครับ
อ่าอายุ
อายุเก้าขวบครับ
เก้าขวบโอเควันนี้พร้อมภารกิจยังพร้อมทำยัง
พร้อมยังลูก
ฮะ
ได้ยินก็โค้ชถามพร้อม
อ่า อ่าทีนี้เรามาครบหมดทุกคนละอ่าฟังอ่าเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนอ่า
มาทำมองให้
โอเค อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า แจ้งอ่าเขาเรียกว่า เป้าหมายของภารกิจของเขานะฮะคือกับ เด็กๆได้ฟังและเข้าใจกันทำรอบเพราะว่าผมยังไม่ได้บอกเป้าหมายชัดเจนให้ละออนเตียนะฮะอ่าเขาจะได้มาฟังพร้อมๆกันอ่าฟังครูนะครับ ภารกิจของเราเป็นภารกิจ ยาว อาจจะพูดได้ว่าตลอดปีเลยนะฮะ หนึ่งเดือนต่อหนึ่งสนามที่เราจะไปเยือน อู้อู้เมืองนี่ก่อนเนาะ อ่า เขาจะไปแอลสนามโรงเรียนทั้งหมดสิบแปดโรงเรียนในอำเภอแม่ใจ ภารกิจของเขาคือจะต้องเดินทางด้วยการปั่นจักรยาน เดือนละหนึ่งครั้งเดือนละหนึ่งสนาม พร้อมทำก่อนภารกิจนี้
พร้อม
อ่าภารกิจที่สองนะครับนอกเหนือจากปั่นจักรยานไปเล่นฟุตบอลในสนามของโรงเรียนนั้นแล้วเขาจะมีลูกฟุตบอลไปฝากเพื่อนๆแต่ละโรงเรียนโรงเรียนละหนึ่งลูกโอเคก็ โอเคก็ อ่าแต่ถามว่าจะเอาตังค์มาจากไหนซื้อลูกฟุตบอล ครูจะเป็นคนปลูกผักบุ้งฮือ เขาจะต้องช่วยครูขายคนละสองมัดต่อหนึ่งเดือนโอเคเหรอ สองมัดต่อหนึ่งเดือนนะ
เพลงม่วนมากเลย
มัดละกี่บาทถูกเหรอ
สิบบาทห้าร้อย
มาละยี่สิบครับ
สาวสาวมัดละสาวเหมือนครั้งที่แล้ว
แม่งหาไปห้าร้อยเลยป่ะ
ไหวก็ถามไหวก็ ไหวนะโอ้โหได้ยินเสียง
ครูแต่ผมมีลูกฟุตบอลแล้ว
ฮะ
ผมมีลูก เต่งเต่ง ลูกฟุตบอลแล้ว
อ่าบะมีละตังมาได้ยิง
มีฟุตบอลแล้วเก็บไว้เล่น อ่าของเขาจะใจการขายผักบุ้งแล้วก็ซื้อโอเคก็
ไอ้
โอเค ใครที่มีลูกฟุตบอลส่วนตัวใช้เล่นใช้ซ้อมได้ตามปกติ
จะส่งทำไม
อ่าโอเคพร้อมเดินทางยัง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วไปประจำรถเลยอ่า
ใครห้ามลักรถเด้อ ครูชนะแล้วครูชนะ
ได้ครับผมไปหมอหมอเอ้ยหมอยาว
ครับ ผู้ปกครองหลายคนก็สงสัยว่าทำไมบ่ฮือผู้ปกครองไปส่งที่สนามเลยจะได้สะดวกสบายบ่ต้องเอ่อบ่ต้องลำบากละอ่อนนะฮะผมพยายามจะ ฝึกละอ่อนให้ อ่าช่วยเหลือตัวเองได้ตัวแล้วก็เพิ่มประสบการณ์ในเรื่องของการเดินทางเส้นทางจาก บ้านเฮาไปแต่ละโรงเรียนนี่ละออนจะได้เรียนรู้ และจะได้รู้เส้นทางว่าเวลาจะ ไปแอลหาเพื่อนแต่ละโรงเรียนนี่จะไปเส้นทางได้พ่องแล้วก็ เป็นการทัศนศึกษาไปในตัวนะฮะ
จากสองแสน
แล้วก็ผมก็จะปั่นจักรยานไปแอลตัวนะฮะจะดูแลฮื้อนะฮะ บ่ต้องห่วงนะฮะเพราะฉะนั้นละออนทุกคนที่มาที่นี่นี่จะได้ รับการดูแลนะฮะ แล้วก็ผู้ปกครองถ้า อยากให้ลูกหลานมาฝึกตัวก็ สามารถให้มาปั่นจักรยานตัวเป็นเพื่อนได้นะฮะ แต่ถ้า บ่สะดวกในเรื่องของการปั่นจักรยานไป หรือละออนปั่นรถทีบบ่ได้ก็ ปาไปส่งได้ครับอ่า โซ่ไข่รถ ไหนนั่นนะโหแพงซะเปล่าเลยรถคนอื่นยังไปได้นะไหนละรถ โอ้นี่อ่ะ ไหนดูดิ เดี๋ยวนะอ่าเอียงข้าง
อาจจะมีร้านอาหารมีซุ้มนั่ง
อ่าหมุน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 อ่ะหมุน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 ฝั่งตีน หมุนจากฝั่งตีนก็เนี่ย นี่หมุนนี่หมุนมาอ่าหมุนไปเลย หมุนไปแล้วนะหมุนไป อ่าเอ้ยนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเอาไหมไหม อ่าอันนี้เรียกว่าฝั่งตีนอ่ะหมุนฝั่งตีน หมุนไปค่อยๆค่อยๆหมุนไป หมุนไปแฮมหมุนค่อยๆหมุนไปแฮม หมุนไปอีกหมุนไปอีกโอเคหันก็
ขอบคุณครับ
เออหมกอีเอง
ไปสองคนถ่ายดีกว่าไปกับคุณ
เอาเลย
ไอ้ถูกไม่ถูกลูกอย่าแทง
โอ้เนี่ยละออนม่วนกันขนาดเอา
ครูเขาแซงกันนะครู
ฮะ
ปันแข่งกันนะนั่นน่ะ
แซงกันนะ
เออไม่อย่างเดียวก็หมดแห้งกันนะ ค่อยๆไป โอเคไปเลยเดี๋ยวครูตามไป นั่นแหละมีคุณยายขี่รถเครื่องไปตัวนะผมต้องห่วงนะฮะ อ่า โอเคครับผมเดี๋ยวผม ปั่นรถถีบตัวละออนไว้ก่อนเนี่ยนี่คือ รถถีบของผม อ่า ขอยืมคุณแม่จันแดงมานะฮะ โอเคโอ้ โอเคครับผม นี่ครับผอธีรพงษ์นะผอดำนะผอโรงเรียนดงบุญนาครับเดี๋ยวเจอกันครับผม อ่านัดผอไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมายังห้องไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ